อนุขณะจำได้ไหมคะ เพราะฉะนั้นช่วงที่โทสะเกิด รูปอารมณ์ยังตั้งอยู่ไหมคะ รูปอารมณ์ยังตั้งอยู่ไหม
ตั้งอยู่ตั้งอยู่
ให้เห็นภาพกันไปเลยนะ <laughs> ตีหน้าถึงเต่าหลัง ดวงสุดท้ายเลย อันนี้เรียกว่า
วิสย
วิสย
ปวัตติ
ป
รูปารมณ์
วัตติ รูปารมณ์
ครับจนถึง
ที่เป็นปัจจุบัน เอาให้ชัดไปเลย ปัจจุบัน
ตีหน้าถึงตาหลัง
ตีหน้าเนี่ย อันนี้รูปารมณ์เกิดใช่ไหมคะ
ครับ
ขาที่สอง ขาที่สาม จิตหนึ่งมีสามอนุขณะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
จิตดวงหนึ่งมีสามอนุขณะ ตั้งแต่ฐีติขณะของอตีตภวังค์จนถึงฐีติขณะของตถารมณะ ดูกันก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเขียนนะคะ
ครับครับครับ
ไม่ลบค่ะ ยังไม่ลบ <laughs> ดูด้วยกันก่อน นะคะ ช่วงนี้ค่ะ วิสยวัติรูปารมณ์ตัวเนี้ย เกิดตั้งแต่อุปทขณะของอตีตภวังค์ เกิดแล้วเขายังตั้งอยู่ตั้งแต่ฐีติขณะของอตีตภวังค์
ครับ
จนมาถึงฐีติขณะของตถารมณะ อันนี้ถือว่าฐีตินะ ตั้งอยู่ อะไรตั้งอยู่คะ รูปารมณ์ใช่ไหม
ใช่ครับ
รูปารมณ์ตั้งอยู่นะ รูปารมณ์จะมาดับอีกครั้งหนึ่งก็ตรงนี้ใช่ไหมคะเนี่ย
โอ้
ตรงภังคขณะของตถาใช่ไหมคะ
ตถาสุดท้ายใช่ครับ
อันนี้ดับนะ ตั้งแต่ตีหน้าถึงเต่าหลังเนี่ย มีจิต กี่ดวงคะ ตั้งแต่ตีหน้าถึงเต่าหลังมีจิตกี่ดวง
17ค่ะ
17 ดวง เป็นอายุของรูปารมณ์หนึ่งรูป
ใช่ครับ
ถูกไหมคะ แล้วอีช่วงตั้งอยู่เนี่ย ถ้าว่าโดยอนุขณะ ช่วง 17 ดวงเนี่ย มีกี่อนุขณะ
51
โอ้โห สาธุค่ะแม่ 51 นะ
ค่ะ
เราได้แล้วเราได้คนรู้เรื่องแล้ว
อันนี้
เดี๋ยวให้เขาติวให้
51 อนุขณะ
ค่ะ
ตั้งอยู่มีกี่อนุขณะ รูปตั้งอยู่มีกี่อนุขณะ
มันก็จะมีสาม
ฮะ มัน 51 เอาออก2เหลือเท่าไหร่
สี่เก้าสี่เก้าสี่เก้า
บวกลบคูณหารไป 49 นะคะ 49 นะ
โอ้ยน้อ
ไม่ผิดไม่รู้ถูกหรอกค่ะแน่นอน ผิดก่อนเดี๋ยวแล้วรู้ถูก
49 อนุขณะนะคะเนี่ยค่ะ
49 อนุ
ถ้ามารูปแบบแบบนี้ทันไหมคะเนี่ยทันไหม
ทันค่ะ
ดูอ่านเข้าใจนะคะ
3 3 3 3 3ครับ
ใช่ค่ะคือจิตทุกดวงจะต้องมี3อนุขณะใช่ไหมคะ
สามใช่อนุขณะใช่ครับ
ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วมันจะง่ายขึ้นตรงที่ว่าเราจะหาจิตที่อะไรคะหา ความเป็นไปของเขาอะนะอันนี้อยู่ตรงนี้นะ นะคะ ทีนี้ ช้างอยู่ตรงช่วง17ดวงจิตไหมคะ
อยู่ครับ
ช้าง7 ขณะน่ะ
อยู่ครับ อยู่
อยู่
ช่วงค่ะ
เพราะนั้นถ้าช่วงนี้เนี่ย อารมณ์ตรงนี้เนี่ยเป็น นะคะเนี่ยรูปารมณ์เนี่ย ถ้าเป็นอติ อิทธะ ใช่ไหมคะถ้าเป็นอติอิทธะนี่ก็คือดียิ่งใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
อารมณ์ที่ดียิ่งมาปรากฏเนี่ยแสดงว่า ชวนะ7ขณะก็ต้องมีอารมณ์ที่
ดียิ่ง
ดียิ่งเหมือนกัน
ยิ่ง
เข้าใจนะคะตั้งแต่ตีหน้าถึงเต่าหลังเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เมื่อมีอารมณ์ดียิ่งมันก็ดียิ่งไปตลอด
ค่ะ
ทันนะคะ
ทันครับ
เนาะนี่คือรูปแบบที่แบบ เราจะทำให้เห็นภาพได้ชัดขึ้น นี่ยังไม่
ชัดแล้วอาจารย์
ขา
ชัดแล้ว
อ๋อชัดแล้วเป็นมหันอติมหันตารมณ์แล้วใช่ไหมคะ
ชัดแล้ว เป็นอติครับเป็นอติ
เป็นอติวิภูตารมณ์ใช่ไหมคะ
เป็นอติไม่ใช่อนิฏฐานะ
<laughs> นะ อันนี้แยกต่างหากเลย ถ้าเราไม่ได้เรียนรูปแบบนี้ตรงนี้เนี่ย
งง
กงๆไปแล้วนะ <laughs> ต่อนะคะ
งง
ตอนนี้กำลังพูดถึงวิธีที่นำเอาภวังค์ มาแยกกัน
ครับ
เป็น2
ครับ
6กับ4
ครับ
ตอนนี้เอาภวังค์ที่เป็นอุเบกขา
ครับ
ภวังค์6มาแสดงก่อน บุคคลนี้ตั้งแต่เกิด ปฏิสนธิด้วยอุเบกขา
ก็จบด้วยอุเบกขา
ค่ะตั้งแต่อุปทขณะของปฏิสนธิจิต
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นี่นะ อุปทขณะของปฏิสนธิจิตมันจะมีทั้งโสมนัส
อุเบกขา
กับอุเบกขา
ใช่ครับ
ที่ว่าโสมนัสอุเบกขาเพราะว่าถ้าว่าโดยจิตก็คือสมมุติว่าพวกเรานะมวิ8ดวงใดดวงหนึ่งนะคะ
ครับ ดวงที่หนึ่งครับ
มวิดวงที่1ล่ะคะ คุณเอกบอกว่าขอดวงที่1ครับ <laughs> มวิ <coughs> ดวงที่1ดวงที่1เนี่ย เวทนาเป็นอะไรฮะ
เป็นโสมครับ
โสมนัสใช่ไหมแต่ตอนนี้วิถีนี้เวทนาเป็นอุเบกขาใช่ไหม
ใช่ครับ อุเบกขาครับ
เพราะนั้นมวิต้องไม่ใช่ดวงที่1แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องเป็นมวิดวงที่เท่าไหร่ยกมา1ดวง
ไม่ห้าหกเจ็ดแปด
ดวงที่ห้าค่ะ
5 ไม่5ก็6ใช่ไหม
เจ็ดแปด
มวิ ดวงที่5แล้วกันอะ ดวงที่5เป็นอสังขาริก
ครับอสังขาริก
ขอโทษนะมวิดวงที่5เป็นอสังขาริก
ครับครับ
เป็นอุเบกขา
ครับ
ดวงนี้เป็นจิตประจำตัวประจำภพของสัตว์ที่เกิดมาตั้งแต่แรกเกิดตรงอุปทขณะของปฏิสนธิ
ครับ ใช่ครับ
เข้าใจนะคะ
ใช่ครับใช่
คุณสุวรรณทันนะคะ แล้วมวิดวงที่5เนี่ยเวทนาก็เป็นอุเบกขา อันเนี้ย ดวงที่1เป็นโสม ดวงที่5 เป็นอุ
เวทนาเป็นอุเบกขา
เข้าใจนะคะ
ครับ
ทีนี้เราเข้าใจตรงนั้นแล้วเนี่ยเราก็มาดูรูปแบบวิถีจิต
ครับ
นี่สมมติว่ามวิดวงที่5อยู่ในนี้
ครับ
เข้าใจนะคะ
ครับ
มวิดวงที่5อยู่ที่นี่แสดงว่าเขา เป็นคนเฉยมาตั้งแต่เกิด
ครับ
นะเขาเป็นคนเฉยมาตั้งแต่เกิดเลยแล้วเขาเห็นอารมณ์ที่ดียิ่ง เห็นรูปอารมณ์ที่ดียิ่งแต่ว่าโทสะเกิด นี้พอโทสะเกิดแล้วด้วยอุปนิสัย ที่เป็นปุถุชน ยังไม่ได้ละกิเลสที่เป็นโทสะกิเลสเลย โทสะเกิดได้ตลอดพอเกิดแล้วก็ฟึบ ลงภวังค์เดิมไปเลย ลงมวิดวงที่5เหมือนเดิม
ครับ
นะ ที่ว่าลงแบบเดิมก็คือว่าจิตของเขากำลังทำงานอยู่ในการที่มารู้อารมณ์ที่ดียิ่งถูกไหมคะ เข้าใจเนาะ อันเนี้ยไม่มี อะไรขั้นเลย สะสมโทสะเป็นจริตได้ไหมคุณมโน
ได้
สะสมจริตเป็นโทสะเป็นจริตได้นะ
ได้
เห็นอารมณ์ที่ดียิ่ง ยังโกรธเลย
ไม่กรอบ
ยังไม่ชอบใจเลย และถ้าเห็นอารมณ์ที่
ไม่มี
ไม่ดี
ยิ่งหนักเลย
<laughs> มันจะเป็นพลังปะทุให้โทสะเกิดได้ขนาดไหนใช่ไหมคะ
ง่าย
เนี่ยมันสำคัญตรงที่ว่าพวกเรายังมีโทสะอยู่เงี้ย นะ แม้เราจะเกิดด้วยอำนาจของตรงนะปฏิสนธิอุปทขณะของปฏิสนธิเราจะได้มวิดวงที่หนึ่งเป็นจิตประจำตัวของเราแต่ตราบใดที่เรายังเป็นปุถุชน ยังละโทสะไม่ได้
ติเหตุ
เพราะวิถีนี้เนี่ยถ้าหาบุคคลเนี่ย พระอรหันต์พระอนาคามีพระอรหันต์ไม่มาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับครับ
ผู้ที่ละโทสะเด็ดขาดเนี่ยสองท่านเนี่ยยกท่านไปก่อนยกท่านออกก่อน
ครับครับ
เหลือ6คนอย่างเงี้ยนะ
ครับครับ
6คนนี้ก็ยังมีโทสะอยู่แต่ว่าพระโสดาบันก็ทำเบาบางที่จะทำให้ในส่วนของการที่จะไปอบายไม่มีแล้ว โทสะพาไปอบายไม่มีแต่โทสะที่ไม่ได้พาไปอบายยังมี
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ไหมคุณปุณ คุณปุณบอก เอาหมุนก่อน <laughs> ไม่รู้จะอย่างนี้หรืออย่างนี้ <laughs> เอาหมุนก่อน แล้วพระอนาคามีทำให้เบาบางเหมือนกันเลยใช่ไหมคะโทสะใช่ไหม
สกคาสกคา
พระสกะพระสกะ
ครับ ใช่ครับ
ทำให้เบาบางเหมือนกัน
ประมาณ
ครับ
ใช่ไหมล่ะมันมีแบบโอลาลิกะด้วยใช่ไหม
ครับลาลิกา
นั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราว่าโดยรวมก็คือพระโสดาบันกับพระสกทาคามี
ครับ
ท่านก็ยังมีโทสะอยู่อันนี้เรายกไป
ครับ ครับ
รวมกับปุถุชนอีก4
สี่
ครับ
ก็เลยได้6ที่ว่าได้6เพราะว่าถ้ายกตัวอย่างบุคคลแบบนี้นะ กามะอุเบกขาภวังค์6ดวงเนี่ย
ฮะ
ได้กี่คน ได้กี่ภูมิ ลองหาสิ ตอนนี้ยกบุคคล
สี่ 41ภูมิ โอ้ไม่ใช่ผิด
ได้
<laughs> สี่ครับ
<laughs> พูดเองเออเอง
เจ็ด สี่ได้สี่บุคคลได้เจ็ดภูมิครับ
เอา ได้กี่คน
สี่
สังเกตให้ดีนะ สังเกตให้ดี
หก
6 นี้มีอะไรบ้าง
ได้หก
หก
ติเหตุติ
6มีอะไรบ้าง ชี้ให้ดูตะกี้แล้ว
อ๋อครับนี่เหรอครับหกอุเบกขาสอง
มีอุสันสองใช่ไหม
อุสันสองแล้วก็
ถ้าอุสันสองมาเนี่ย ได้กี่ภูมิ
สี่
โอ้
อบายภูมิ4เลยนะ
ครับสี่เลย
อุอกุสัน1เนี่ยได้อบายภูมิ4เลยนะ
ฮะ
อันนี้ได้2ภูมินะ
ใช่สองภูมิ
นี่คุณอุ่นเขาจำฝังใจไปแล้วนะ
ฮะฮะ
มนุษย์กับเทวดา
มนุษย์จตุ
จาตุใช่ไหม
ใช่ใช่
เห็นไหม
แล้วก็
พออุสันสองมาจำไว้เลยมาละเนาะ
ครับครับ ครับฮะ มอวิ
แล้วก็มวิ ใช่ไหมคะ
ใช่มอวิครับ
มวิแม้จะเป็นอุเบกขา
ฮะ
ได้กี่ภูมิ
เข้ามาปกติภูมิเต็มภูมิเท่าเดิมเต็มเป๊ะ
7ภูมิใช่ไหม คือกามสุคติภูมิ7ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันเนี้ย
ใช่ครับ
เอ้า7
บวก41
ไปบวกกับ4
ก็เป็น11ภูมิ
อ๋อนึกภาพแบบว่า
คือเรื่องของเรื่องตอนนี้นะเขาเรียก11
<laughs>
ก็คือเบรกไม่มีแล้ว เก่งมากนะ นี่สรรเสริญนะ คือเก่งมาก
พอเบรกปุ๊บพออาจารย์ถามอีกรอบไม่ใช่
อาจารย์จินแค่ช่วงหน้า
<laughs> ย้อน
เดี๋ยวจะ
ก็ตกลงว่าอย่างนี้นะ
งงเราไปทั้งเรื่อง
ครับครับครับ
ว่าแม้นภวังค์ที่เป็นอุเบกขามี6ใช่ไหมคะแต่6นี้ได้กี่บุคคล
ครับ
บุคคลหก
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 ว่าโดยบุคคลได้6บุคคลใช่ไหม
ครับ
จริงหรือเปล่า
เอาอนาคากับอรหันต์ออก
ได้แปด
ถ้าเราไม่ได้เอาออกอ่ะ
ไม่หอดก็
ไม่เอาออก
แปดแปด
ก็แปด
ได้ 8
ใช่ครับ
ได้ 8บุคคลใช่ไหม
แปด
ใช่ครับ
ครับ
ถ้าได้8บุคคล ถ้าเราเอาพระอนาคากับพระอรหันต์ออกก็เหลือ
หก
หกค่ะ
6 แสดงว่า6นี้ได้มา6
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะ
ฮะ
ครับ
กามะอุเบกขาภวังคจิต6
ครับ
ได้บุคคล6
ครับ
เว้นใครฮะ
เว้น อ่ะ
อนาคา
อนาคาอรหันต์
อนากับ
อนาคามี
พระอรหันต์
อรหันต์
ครับ
อรหันต์
นะ ภูมิ
11
คะ
ภูมิ
ภูมิได้กี่ภูมินะฮะ
11
11 ภูมิ
11 ภูมิค่ะ
ค่ะ 11 มั่นใจไหม
11
มั่นใจ11รวดเร็วทันใจ11ถ้าถามย้ำจะงงและ
11
ภูมิ 11นะ
สงสัย
ค่ะภูมิ 11
ครับ
11
ภูมิ11 สังเกตนะคะว่าแม้นกามอุเบกขาภวังค์
ครับ
อันนี้10ก็ได้บุคคล 8 6ก็ได้บุคคล8
ครับ ครับ
แต่เพราะมีเหตุการณ์
โทสะเข้ามา
ที่ทำให้บุคคลลดลงถูกไหมคะ
ครับ
เนี่ยค่ะเนาะ ภวังค์มี ก็ได้บุคคลเท่านี้แล้วทีนี้ยกตัวอย่างบุคคลในภูมิใดภูมิหนึ่งอย่างที่บอกตะกี้ก็คือมีอุปนิสัยสันตานะหรือว่าสันดาน
ครับ ครับ
<laughs> มีสันตานะหรือว่าสันดาน
ปริฐานะกิเลส
ที่ เอ้า เราไม่ได้ว่าใครสันตานะก็คือการสืบต่อ
ฮะ
การสืบต่อของความเฉย มาตั้งแต่เกิด เห็นไหม การสืบต่อของความเฉยมาตั้งแต่เกิด ก่อนที่จะมาปฏิสนธิเนี่ยก่อนหน้านั้นน่ะ ชาติที่ผ่านมาเนี่ยสะสมความเฉยเอาไว้เท่าไหร่แล้ว ก็เรียกว่ามีสันตานะหรือว่ามีสันดานสืบต่อมาแล้วก็มาเกิดใหม่
ครับ
ก็ยังมีสันตานะเดิมๆเกิดขึ้นมาเป็นคนเฉย
ครับ
เข้าใจนะคะเพราะนั้นเฉยตั้งแต่เกิด นะ จบนะตรงนี้นะนี่ว่าโดยบุคคลได้ละ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีตถา นะคะ
ค่ะ
ตถาไม่มี
คนได้หก
สิ้นสุดที่ชวนะนะ
ภูมิได้ ค่ะ
สิ้นสุดที่ชวนะ จบตรงนี้ ทีนี้ ต่อวิถีที่5ที่มีโทสะเหมือนกัน โทสะนำมาแสดงอีกรอบหนึ่ง เหตุผลเพราะอะไรนะโทสะแสดงแล้วนำโทสะมาแสดงอีก
อ๋อนี่จะเป็นอ
เหตุผล
ริฐาลม
เพราะว่า ภวังค์ยังไม่หมดใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
เมื่อกี้เอามาแสดงแค่6ตอนนี้ภวังค์เหลือ4
เหลือสองสอง
ใช่ครับ
เป็นกามะสมภวังค์4ใช่ไหมคะ
สี่
ใช่ครับ
อ่า
กามะสี่โส
สองสี่
โสมนะโสมนัสนะ
ภวัง
อ๋อโสมสี่
โสมนัสนี่คืออะไรคะว่าโดยจิตชื่ออะไรนะมวิใช่ไหม
มวิ
มวิโสม4ใช่
มอ ใช่
มอ
ไหมคะ
ใช่
วิสมสี่
มวิโสม4อยู่ที่ไหนเนาะนี่ใช่ไหมคะ
อ่าใช่
ใช่ครับใช่ครับ
มวิโสม4มวิโสม4เนี่ย เป็นติเหตุได้2
ใช่ครับ
เป็นทวิเหตุได้2
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ต้องหาบุคคลในนี้นะ
ฮะ
บุคคลในนี้มีเท่าไหร่
ทวิบุคคลสอง
คนได้สี่ค่ะ
คะ
หนึ่งแล้วก็
ได้สี่ค่ะ
บุคคลมีโดยรวมเท่าไหร่
แปดค่ะ
แต่
บุคคลมีโดยรวมเท่าไหร่ ถามครั้งที่3
อ๋อบุคคล
ถ้าโดยรวมจริงๆบุคคลก็จะมี
โดยรวมทั้งหมด
หาจากตรงนี้
อ๋อหาตรงนี้อย่างเดียวใช่ไหมครับ
เรากำลังพูดถึงวิถีนี้
โดยรวมตรงนี้ก็จะมี
สี่
อริยะสี่มีติหนึ่งแล้วก็
อริยสี่
ชน
เป็นสงฆ์นะ เป็นกุศล
สงฆ์ก็ไม่มี
ตอนนี้เนี่ยกำลัง
แล้วก็ทวิ
แบ่งพรรคแบ่งพวกกันละ
ทุกข์ ไม่มีทุกข์เนี่ย
เอ้ยไม่ใช่
หนึ่ง
ทุกข์ไม่มี
ทวิจะไม่มีไม่มี
อ่า
นะ
ครับ
ทุกข์ไม่มี
หกคน
ไม่มีไม่มี
นะ มีอะไรมั่งอะ
มีติกับอริยะ
มีสุข
คุณมนูบอกมีสุด้วยเอาใครบอกว่าคุณมนูบอกมีสุ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อไม่ใช่
ไม่มันจะมีเฉพาะ มีเฉพาะ
คุณนูบอกว่า
ไม่มี
มีเฉพาะติกริยะติกริยะ
เดี๋ยวกลับลำก่อนกลับลำก่อน
มีหก
ครับ
มีอะไรมั่ง
มีติกริยะครับ
มีสี่
กริยะ
ติปุหนึ่งใช่ไหม
ติปุหนึ่งกริยะสี่
อริยสี่
อริยะสี่ใช่ไหมคะ
ครับแค่นี้
ได้กี่บุคคลคะ
ได้ห้า
กามโสมภวังสี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้สี่ค่ะ
กามโสมภวังสี่
เลขสี่
ได้ห้า
นะเออห้า
ใครบอกได้ห้าช่วยยกมือให้หน่อยค่ะหนึ่งสอง
สี่ มีติ มีติอริยะ
ห้าอริยะสี่แล้วติหนึ่งห้า
เออ
คุณปุ่นบุคคลได้เท่าไหร่
ได้สี่ได้คน
เอ๊ะรู้สึกว่าอาจารย์จะมีอะไรอยู่ข้างใน นะคุณปุ่นได้บุคคลเท่าไหร่
มี สี่ค่ะหนึ่งสองค่ะ
คุณสุวรรณได้สี่ไปแล้วนะ หนึ่งมีสี่มีห้าแม่ได้เท่าไหร่คะ
สี่ค่ะได้ห้าห้า
แม่ก็ได้ห้า
ติด้วยหนึ่ง
แถวข้างหน้าห้าหมดนะ
สี่
แถวข้างหน้าห้าหมด ห้าทุกคนเลยคุณปุ่น ดูคุณปุ่นเขาใช้
ห้า
ความคิดเยอะมาก เขาจะต้อง
ไม่
ประมวล
กำลังใช่กำลังคิดว่าหกกับสี่
ฮะ
หก
กำลังหาเหตุผลว่าหกกับ
มันมีทวีอีกหนึ่งค่ะเพราะว่ามันอยู่ตรงวิปนี่
สี่ กำลังคิดว่า
มันมีห้า
ด้วย อ่า
แต่อยู่ใน
สี่
คุณเอกบอกฮะ
สี่
มีห้า แล้วอยู่ในภูมิ
พอคุณปุ่นบอกว่า หกกับสี่
ใช่
อยู่ในภูมิทั้งหมดเจ็ด
ฮะ รู้สึกว่าจะมี
บุคคล
<laughs> ครูพ่อเปลี่ยน
เอาอาจารย์
มี
เฉลย
ตอบดีกว่า
เทวดาหกแล้วคนหนึ่ง
ไม่
อ๋อ
เป็น
อาจารย์
นี่ภูมิเหรอ
หก
เฉลย
นี่ดูภูมิหรือ
อาจารย์เคยบอกไปแล้วหลาย
เขาดูบุคคล
ฮะ
รอบแล้วด้วยนะ
บุคคล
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 พวกเราจะต้อง